โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Two Minute Channel นะครับ ตอนนี้ก็จอยของผมก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นจอย Xbox Elite ทู นะครับ Series ทู นะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Xbox อยู่อ่า Elite ทู อยู่ตรงนี้เองนั่นเองนะครับ ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการแกะกล่องมา แต่ว่ายังไม่ได้ดูข้างในนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันไปเลยครับ เสียงผมอาจจะแหบๆนะพอดีเพิ่งไปงานรับปริญญามา ก็ไม่ค่อยมีเสียงไม่ค่อยมีแกะกล่องดูข้างในเลย กล่องรู้สึกหนักเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก ห้าถึงสิบ กิโลได้ครับ ประมาณนั้นรู้สึกหนักอยู่ โอเคเดี๋ยว bubble บอกโอเค ก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องสำหรับข้างหน้าเนาะ โอเค ก็อันนี้ข้างๆ อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะข้างหลังกล่องก็จะเป็นรูปของจอย แล้วก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นภาษาจีนนะ อ่ะ ข้างๆเขาก็จะมีบอกว่า ก็น่าจะมีบอกว่าได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ กล่องไม่โฟกัส โอเค ก็จะประมาณนี้ เป็นของ Microsoft นะ โอเค เดี๋ยวไปเกาะแกะดูข้างในเลยครับ โอเค ผมเลยรู้สึกตื่นเต้นจริงๆนะทุกคน แต่ว่าผม ผมค่อนข้างจะเหนื่อยนะ เพราะว่า อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเหนื่อยนะโอเคเลย เก่งมาก ชื่อ ว้าว มาแล้วทุกคนมาแล้วครับ เป็นยังไง ก็คือได้ทั้งกระเป๋าเลยนะครับ ผมก็สมราคาเนาะ โอเค ก็จะมีกระเป๋าก็จะมีแท่นชาร์จรูชาร์จตรงนี้นะครับ ก็รูชาร์จตรงนี้ก็สามารถชาร์จแล้วก็เสียบจอยไว้ข้างใน ก็สายชาร์จตรงนี้ก็จะทำให้ชาร์จได้ทันทีเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องนะ กล่องมีความพรีเมียมอยู่นะครับ อ่า หนักหน่อย ข้างในน่าจะมีของหรือเปล่า อ๋อ ข้างในจะมีสายเป็นสาย <coughs> สายชาร์จให้นะครับ นี่ เป็นสาย Type C นะครับ สาย Type C ถัก สายถักอย่างดีเลยฮะตัวนี้ โอเค โอเค ดีเลย พรีเมียมมากๆ โอเค เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน ข้างในไม่มีอะไรฮะ มีแค่นั้น แล้วก็จะมีเป็น เอ่อ จะดูนะ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด อ๋อ โอเค คู่มือ ก็จะเป็นคู่มือของการใช้จอย ถามว่าเราจะดูหรือเปล่านั่นนะ ก็คงจะไม่ได้ดูครับ โอเค นี่พระเอกของเราอยู่นี่ เดี๋ยวให้ดูลักษณะภายนอกก่อนนะครับ ก็จะเป็น อ่าเหมือนผ้าหนัง มันเขาเรียกหนังไหมเนี่ย อ่า ก็เป็นกล่อง รู้สึกหนักกันนะครับ โอเค เรามาแกะดูเลยครับข้างใน ชึบ ว้าว มาแล้วครับ มาแล้ว พระเอกของเราอยู่นี่ครับ เฮ้ย ทำไมมันปุ่มมันหลุดวะ โห ความรู้สึกจอยมันโคตรหนักอะ ทำไมปุ่มมันหลุดนะ ความรู้สึกแบบ ค่อนข้างจะหนักเลยนะครับ โอเค แล้วนี่อะไรเนี่ย ก็จะได้ไอตัว อันนี้มาตัวหนึ่งครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะ กล้องมันไม่โฟกัสเลยอะ อ่ะ ไว้ก่อน อันนี้คือลักษณะของจอยนะครับ ก็จะเป็นแบบ ขนาด พอดีมือเลยนะ ก็ก็ไม่ได้อ้วนไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ ก็จะมีปุ่มเสริมด้านหลังสี่ปุ่มนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วจะมี ทิกเก็ตที่ไว้ปรับความสูงต่ำของอันนี้นะ อันนี้ผมก็พอรู้มาคร่าวๆนะครับ อ่ะ โอเค รูปร่างลักษณะหน้าข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ มีความสวยพรีเมียมด้วยครับ แต่ว่า มีฝุ่นเกาะนะ แต่เหมือนจะไม่ได้ใช้นานหรือเปล่า ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องดูครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นแท่นรองชาร์จนะครับ อืม แล้วก็จะมีตัว เขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์ที่เอาไว้ปรับ เปลี่ยนสำหรับ จอยนะฮะ อืม ก็จะมีพวก อนาล็อก ปุ่มอนาล็อกมาให้นะครับ สองอันสามอัน แล้วก็จะมีปุ่ม ของอันนี้ ปุ่มเนี่ยที่ที่ไปใส่ตัวเนี้ย ด้านซ้ายมือเราเนี่ยอันหนึ่ง มาให้ อะไรที่ไว้เปลี่ยน แล้วก็จะเป็น ตัวนี้อนาล็อกสูง <coughs> สำหรับคนที่ชอบสูงต่ำ ก็ใช้ตัวนี้ได้ มีความเป็นพรีเมียมมากครับ สมราคาอยู่มั้ง ราคาก็ ไม่ใช่ถูกๆนะ เดี๋ยวลองมากดปุ่มดูครับว่าเสียงจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวลองดู ปุ่มข้างบนครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับความลึกตื้นของ อ่า อนาล็อกซ้ายขวานะครับ ไม่ใช่อนาล็อกเขาเรียกว่าอะไร ปุ่ม อาร์ สอง อาร์ สอง อาร์ สอง แอล สอง นะครับ ว่าอยากให้ลึกตื้นขนาดไหนก็ปรับได้ที่ตรงนี้เลย สำหรับเกมแนว FPS นะครับ ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์มาก ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องกดลึกนะฮะ มันก็จะมีความตอบสนองที่ไวขึ้นนะครับ ปุ่มนี้ก็ปรับได้เช่นกัน เห็นปะ สัมผัสแรกที่ผมรู้สึกรู้สึกถึงความแบบหนักมากครับ หนัก หนักกว่าจอยธรรมดาเยอะพอสมควรอยู่ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะแบตเตอรี่หรือเปล่า ข้างใน มันก็เลยทำให้หนักครับ ก็ประมาณนี้เลย พอเปิดก็จะมีไฟปุ่ม อย่างนี้ อ่ะ ก็ตัวนี้ก็เป็น Xbox Elite ทู นะครับ ส่วนตัวนี้แกะได้นะครับ ผมจะแกะดู โอเค ที่แกะก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นหรือเปล่าวะ ดึงยังไงเนี่ย อ่า ดึงแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ สามารถถอดได้ทั้งหมดสี่ปุ่มได้เลยนะครับ เราสามารถโมเพิ่มได้นะตรงนี้ อยากจะปรับแต่งให้มันเป็นปุ่มตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ มีตั้งสี่ปุ่ม ถอดได้ทั้งหมดเลย ก็จะเป็นอย่างนี้โล่งๆ ถ้าไม่มี ก็อย่างนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจากที่ผมใช้เวลา อ่า ใช้เล่นไปสักพัก เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิว ให้ฟังอีกสักทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีความรู้สึก ยังไง ฟีลลิ่งในการเล่นจะเป็นแบบไหน จะเหมือนจอย พี เอส สี่ ที่ผมเล่นหรือเปล่า ตัวเดิม ตัวเนี้ยที่ผมเล่น คือผมใช้ พี เอส สี่ ตัวนี้นะ ในการเล่นทุกทุกครั้งที่ผมขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวมาดูเมื่อจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้จะทำให้ผมเล่นดีขึ้นไหม หรือว่า จะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ ผมก็กลับสวัสดีครับ